ตูด ไอ้ไรมิ้นเป้ดุนตีรั่ว หอมดอก กระถิน แต่ละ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  รู้เวรารินกราวกลิ่น กองตูด เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้าย่านางมองเห็นแต่ สลางลอยปริมอยู่ริมตูด อยากจะเด็ดมาดอมหอมแต่พอ ไม่ร้องไม่ปรีดหรือพี่เลย แล้วเมียไปจะแล้วเหรอ
ไปแล้ว เนี่ยผมมันไม่แก้เนี่ยไปก็ไปอยู่แต่ชวนก็ได้ แต่ลูกไปได้พึ่งอันลูกเจ้าไปได้ผัวอยู่เชียงราย ลูกลูกเจ้ามึงเออไปได้ผัวอยู่เชียงรายเรียกว่าซื้อส่งสตอรี่มาให้จ้องลัง ไว้พอได้กิน
ส่งไอ้ร้อยวะ
สตอรี่
สตอรี่ร้อย
สตอรี่ลูกแดงๆกัน มาส่งเรียกว่ามาถึงหน้าบ้านเลยไอ้รถเจอร่ามาส่งไง
รถเจอร่าน้อย
เจอร่ากันที่ส้มมัน โยนไหนมันก็จะกดเจอร่าไปตุกบ้านนี่ ไปส่งในสตอรี่ไอ้กู คนแล้วกูเดียน
รถเจอร่ามาส่งสตอรี่
เออ
สตอรี่ร้อย
สตอรี่ที่เด็กวัยรุ่นมันชอบที่ว่ามันพามากินลดความอ้วนกินเข้าไปไกลๆหลากแมวไม่เคยเห็นเลย เงินนายที่ว่าก็พามาใช้เข้าไปไกลๆนุ่มบูดนั่นอันนี้ก็ใช้สตอรี่ก็ลดความอ้วน
ไกลๆนุ่มบูด
เออ
ไปร้อย
หายแต่มันเหมือนรากแมวแต่เป็นกุ๊กแต่ก็คล้ายในเอเย่นนั่น
เอเย่นน้อย
เอเย่นแต่มันคล้ายๆกับอีปลามาดนั่น แต่นี่ของมันขอบมันคล้ายอยู่ที่จะโบง เขาคล้ายอันนั้นไอ้ ไอ้ไรที่เขาใช้สตอรี่ที่มันคล้ายๆรากแมวคล้ายๆนุ่มบูดก็อยากไอ้โยคะนั่น
ก็ว่ารอเกิด รอเกิดกับโรงพยาบาลนู่นนะ บ้าหมด แล้วมึงกินมั้งไหมสตอรี่อัน
มา กินเสร็จได้ได้เปรี้ยวอีตาย กูมาวันเย็นๆจะได้ตังค์สักสิบบาทกินข้าวเอ็มแต่แต่กูโดนไปหลานขา กูไปเจอสเตตัสกู
สวยร้อยวะ
สเตตัส
สเตตัสไอ้ร้อย
สเตตัสเดี๋ยวมันเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าขอทุ่งกัน
ไอ้ร้อยไอ้แก นุ่มตัวตัดนี่ เพื่อนก็ปลูกใบกรูดปลูกสำเนาไอ้โต้ไม่ปลูก
กูปลูกแล้ว กูปลูกสี่หลายเลย
ปลูกไอ้ร้อยอะ
แกมังกร แต่มันไม่ได้รับผล
มันไม่เป็นเหรอ
เป็นแต่มันเป็นได้โชว์ โกกูเที่ยงกับเมียปลูกแกมังกรสี่ลาย บอกเมียแล้วถึงเมียมันป้าตอนแมงลักมาแซมกว่าแล้วเนี่ยป้าแมงลักมาปนกับแกมังกรไม่เชื่อ บอกแกมังกรสุกุป้าแน่เนี่ยนะอย่าแม่แม่แมงลักไป สี่ลายกูเทยไอ้หัวชาติ
แต่ใจไม่ค่าย
ให้พ่อมึงกับแม่แต่งหลักเพศ เข้มเสื้อ บ้ากัน
แกเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ไม่ไหว นั่นแหละไม่จำปกติ
นี่ทำไมพี่โถเดินไม่ค่อยปกติขามันกระเพกกระเพกเป็นยังไงฮะเป็นอะไรล่ะฮะ
เฮ้ยเดินไม่จับอ่ะมาครบอ่ะ
มึงไปทำอะไรที่มาครบอ่ะ
แล้วกูปักทำอะไรกันมาไอ้ครบ กูถามว่าเหตุผลอะไรที่มาครบ แล้วมาตัวที่ครบกูมันมีเหตุผล มันเรียนจบกฎหมาย อ้าว
ว่ามึงไปไหนที่มาครบนั่น
กูไปวัดศรีสุนทร ถึงปลาแกตักว่าโยมมันอยู่ในคอ ให้ไปหาหมอสะดอกคอเนี่ยก็กูจะเดินไปถึงบ้านนั้นเกี้ยนกูเข้าไปเลย เกี้ยนเพื่อบ้านหมอดูเข้าไปถึงยันแม่มาเพ่ไปร้อยแก้ว <laughs> บ้านหมาดุนี่ อันคือเป็นบ้านหมอดู อันนี้เอ้ยกว่าใจไม่ตั้มวันเดินปีเกิดพอเข้าไปถึงยับเลย อ้าว แล้วมาอยู่ภูเก็ตกูลั่งต่อยเนาะคอยไอ้โต
ชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่ค่อยทำร้ายคนไทยหรอกเพราะเขามาอยู่เมืองเราแล้วพี่ไปทำอะไรเขาก่อนเขาถึงได้ชกเอาอ่ะ
หลังไม่จำดีทุกคนบางคนก็นิสัยไม่จะดีเที่ย มาอยู่เมืองเราต้องรู้จักแบ่งปันนะอยากขี้เนียนแหละ
มึงไปทำอะไรร่างต่อยอ่ะ
มันตื้อลูกต่ออยู่มัดกูข้อลูกต่อนี่ไม่ให้ก็บอกเลยบักต่ออยู่ มึงก็ลูกต่อเออตื้ออยู่มัดมึงกูควักอยู่ ควักอยู่ควักอยู่ แต่แนมต่อยกูพังก็ ไม่ให้ก็บอกเลยบักต่อยอยู่
น่ารู้ว่าควักอยู่กันได้ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ต่อยแล้ว
เคยได้มาหลายอายุหลายระดับ
ค่ะวัยรุ่นเคยได้แล้ว
คนแก่เคยได้มา
ได้ตีหนึ่งอายุเก้าสิบแปด
โอ้ เอามาแต่น้อยอะ
เพื่อนโป้กู